ตัวอย่างนี้เราจะนำ Contour Line ที่เราสร้างจากบทบทเรียนที่แล้วนะฮะ มาทำการสร้างชั้น Contour Line ตามความสูงนะครับ นี้เราก็จะ set z value นะครับ จะเห็นว่าเรามี fill อยู่แค่นี้นะครับ อันนี้เราก็เลือก ทำการ สร้าง ชั้นความสูงขึ้นมา อันนี้เราก็เอาตัวแปรที่อยู่ในอยู่ใน fill ของเรานะคือความสูงระดับ น้ำทะเล เอ็ม เอส แอล ทำการ run นะครับ มันก็จะทำการดึงค่าความสูง ขึ้นมา ต่อไปเราก็จะทำการ export นะครับ อันนี้จะมีเราจะเลือกเฉพาะ ชั้นของความสูง Z นะครับ output ไปเป็นไฟล์ใหม่ก็คือ Control ขีด Z นะฮะ สเกลหนึ่งต่อพันนะครับ C S ต้องถูกต้องแล้วก็เลือก layer ของ Z นะครับ เลือก fill Height เอ็ม เอส แอล นะครับ ที่เราจะ export ไปยัง AutoCAD ดี เอ็กซ์ เอฟ นะครับ หลังจากนั้นมันจะทำการ export นะครับ เรียบร้อยแล้วก็นามาทำการเปิดใน AutoCAD อันนี้ก็เห็นว่าแต่ละแต่ละเส้น contour line ก็จะมีความสูงในตัวแล้วนะครับ